สวัสดีจ้า วันนี้เราก็จะมารีวิวบ้านเนาะจ้าเนาะ นี่ก็สิเป็นเสาตัวบ้าน เสาเก้าต้น แล้วก็ตัวข้างยื่นข้างหน้าสามตัว สามต้น ก็เป็น 12 ต้นนะคะ นี่นะคะ เนี่ย ความยาว ความกว้างห้องละ 4 เมตร ความยาวห้องละ 4 เมตรนะคะ เท่าตัวนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ กำลังสร้างนะจ๊ะ แล้วเมื่อวานนี้เราเทพื้นไปแล้วนะจ๊ะ สั่งปูนมาเรียบร้อยจ้ะ ปูนก่อ 40 กระสอบ แล้วก็ปูนเท 39 กระสอบเลยจ้า อันนี้สิเป็นเทพื้นเมื่อวานนี้เด้อจ้าเด้อ เทพื้นเมื่อวานนี่ ข้างหลังก็สิเป็นเย็นๆ เทพื้นเมื่อวานนี้ นี่เด้อจ้า ห้องข้างๆ นี่สิเป็นความกว้างห้องละ 4 เมตรเด้อจ้า นี่เทเมื่อวานนี้เด้อจ้าเด้อ นี่เทเมื่อวานนี้ นี่เทเมื่อวานนี้ เทกะซอยกันเท บ่ได้จ้างเขาเด้อจ้า นี่จ้า อันนี้จะเป็นข้างหลัง ช่างกำลังมาจ้า ช่างบ่ทันว่างอยู่ อันนี้ก็สิเป็นข้างบนเด้อจ้า จะเป็นข้างๆ บ้าน <coughs> โอ้ย อิฐกะรถ 10 ล้อ ทรายรถ 10 ล้อ สั่งมาทีละหลายๆ เด้อจ้า ยังข้างหน้าจ้ะ ข้างหน้าได้รอให้ช่างมา เพราะว่าตรงนี้เฮาเทเองเด้อจ้า เฮาเทเอง ก็สิได้ลดค่าช่างลงแหน่นิดนึงเด้อจ้า อันนี้ก็สิเป็นเหล็ก อันนี้ปูน แล้วตรงนู้นจะเป็นหน้าต่างกับอันนี้เด้อจ้า สั่งมาครบเบิดแล้วจ้ะ รอช่างอย่างเดียวจ้า บ้านหลังน้อยๆ ที่สุพรรณเด้อจ้า เดี๋ยวจะให้เบิ่งข้างๆ เด้อจ้าเด้อ นี่จ้า ข้างๆ สิเป็นสไตล์นี้เด้อจ้า นี่ข้างๆ สไตล์นี้ นี่ ข้างๆ จ้า เป็นสไตล์นี้จ้า ขอบคุณนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ จะถ่ายไปเรื่อยๆ นะคะ ขั้นตอนแรก ตอนนี้เพิ่งจะหมดงบไปเยอะอยู่นะคะ หมดงบเยอะจ้า